Kimi wa kanata。คุณอยู่นอกเหนือ คุณอยู่นอกเหนือ คุณอยู่นอกเหนือ
คุณเชื่อผมไหม ตอนผมได้ดู PV ตัวแรกของ Kimi wa kanata เนี่ย ผมบอกคำเดียวนะ แม่งนี่มัน Yourname WANNABE ชัดๆเลยว่ะ เดี๋ยวหลายคนไม่เชื่อ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเป็นไง สวัสดีนะสวัสดีกับทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม Amasura เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้ว เรากลับมากับรายการวิเคราะห์ PV กันอีกแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นรายการที่แบบว่าเป็นรายการสั้นๆ moment เล็กๆนะฮะที่แบบว่าจะเอามาใส่ให้ช่องมันมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะฮะหลังจากที่เราอาจจะเครียดกับการรีวิว Anime ไปบ้างหรือว่าแนะนำ Anime ที่แบบจะต้องใช้ข้อมูลเยอะ หรืออาจจะมีการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะฮะในวันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วกับรายการวิเคราะห์ PV นะฮะ ในครั้งนี้เราจะมาวิเคราะห์ PV The Movie Kimi wa kanata นะฮะคนอยู่นอกเหนือตามที่Google Translate ได้แปลไปนะไม่ใช่นะคนอยู่นอกเหนือกาลเวลานะชื่อจริงๆน่าจะเป็นประมาณนั้นมากกว่า ถามว่าทำไมผมถึงคิดว่าไอ Kimi wa kanata เนี่ยมันถึงได้ WANNABE เป็น Yourname นะฮะหรือว่าเป็นคิมิโนนาวะผลงานของท่านมาโคโตะชินไคนะอยากรู้เดี๋ยวเรามาดู PV นี้กันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะพยายามวิเคราะห์แต่ละส่วนให้มากที่สุดกันแล้วกันโอเคไปเริ่มกันเลย
地面と空の間を言うときさ、地平線って言うじゃん。空と宇宙の間は。また同じ夢を見たの。崖から落ちる夢。
地に足つけろってことだろ。ほれ、頑張れるお守り。
だって努力したからって絶対報われるわけじゃないじゃん。
私、新たなこと気になってて。
トラブルが起きようとしている。
ここは。
さあ、ミオの望む世界へ。
私、新たに会いたい。どうしても伝えたいことがあるの。自分の思い、帰り道を思い出して。
思い出は必要ない。
乗り越えるしかないんじゃない？
お前の帰るべき場所はここだから。
思いを頼りに帰る。君は彼方。
โอเค มาเดี๋ยวผมจะพยายามวิเคราะห์แต่ละส่วนแล้วผมจะบอกให้ฟังว่าทำไมมันคือคิมิโนนาวะ WANNABE นะ อันดับแรกเลยเปิดมาคือฉากทะเล ซึ่งมันจะเป็นฉากที่น้อง นางเอกชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วช่างมันเถอะ ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ นี่แล้วก็ขึ้นชื่อเรื่อง Kimi wa kanata นะฮะคนอยู่นอกเหนือกาลเวลาแล้วก็ว่าไป แต่ว่าเรื่องนี้มันอาจจะเน้นเรื่องราวของการข้ามทะลุมิติอีกแล้วนะ แล้วก็จะเป็นเรื่องราวของความรักแนวดราม่าโรแมนต์คล้ายๆแบบสไตล์กิมมิคที่ท่านมาโคโตะชินไคชอบใช้คือเรื่องราวของเด็กวัยรุ่น2คนที่แบบพบรักกันข้ามมิติข้ามเวลา มีเรื่องราวของความดราม่าความตึงเครียดของเรื่อง การใส่กิมมิคตัวละคร การสร้างบรรยากาศความรักความอบอุ่นอะไรประมาณนี้ของแนวโอสคูลวัยรุ่น ซึ่ง ถ้าดูตอนแรกนี่ก็จะเป็นการแนะนำตัวของน้อง นางเอกแล้วก็นี่พระเอกไม่ค่อยมีใครสนใจมันหรอกช่างมัน อันนี้ก็คือเพื่อนของนางนะฮะ ก็คืออาจจะเป็นเปิดมาตอนแรกก็เป็นแบบเนี่ยชีวิตแนว slice of life วัยรุ่นหลอกตาไปประมาณนั้น แล้วก็เกิดแบบสองคนนี้เหมือนอาจจะเป็นแบบ สัญญาอะไรกันสักอย่าง พระเอกก็ให้แบบ ลูกประคำ หรือว่ากำไลข้อมืออะไรไม่รู้อ่ะให้กับนางเอก แล้วผมเชื่อว่าไอเนี่ยแหละคืออาจจะเป็น MacGuffin หรือว่าเป็นแบบอุปกรณ์ที่เรื่องนำมาใช้อ่ะ เหมือนกับตอนคิมิโนนาวะคือด้ายแดงใช่ป่ะ แต่ว่าในเรื่องของ Kimi wa kanata คงจะเป็นไอ้กำไลเนี่ย แล้วผมเชื่อเลยว่ามันต้องเล่นไอ้เรื่องราวของการโดดข้ามมิติด้วยกำไล แล้วมันจะต้องแบบหาเรื่องมาแถเกี่ยวกับกำไลนี่แน่เลยว่ากำไลเนี่ยอาจจะมีพลังของเทพเจ้าสถิตอยู่ กาลเวลาไม่อาจสามารถควบคุมมันได้ การข้ามไปยังโลกมิติต่างๆ อะไรพวกเนี้ย ซึ่งแน่นอนว่าผมแน่มันอาจจะเป็นแบบเรื่องราวอิเซไคแบบ ใส่แบบ WANNABE เข้ามาอะไรประมาณเนี้ย พยายามจะทำตัวเป็น Yourname ที่แบบว่าตัวเองเนี่ยแบบว่ามีอุปกรณ์ที่แบบว่าสามารถกระโดดข้ามมิติได้ มีเรื่องราวของหลักการเหตุผลที่แบบพยายามจะเอามาเสริมรองรับ แล้วก็เอาพยายามมายัดกับเรื่องอะไรนี้แน่เลย เนี่ย แล้วแบบพอตอนหลังอ่ะทำให้ผมถึงมั่นใจอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวตอนหลังไอ้มันก็ต้องมีไอ้ตัวของอีน้องที่แบบว่าอีเนี่ยอีเนี่ยน่าจะเป็นตัวนกของเรื่อง แล้วก็อาจจะไปแบบแอบชอบพระเอก แล้วปรากฏว่ามารู้ความลับอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ ตัวของน้องนางเอกประมาณว่า เนี่ยช่วยเลิกยุ่งกับพระเอกได้ไหมหรือไม่ก็แบบว่าฉันน่ะชอบพระเอกนะ หรือว่าแบบ อาจจะรู้เรื่องราวความลับของนางเอกเกี่ยวกับกำไลข้อมือเนี่ยภาพนี้อาจจะเป็นการสื่อเชิงสัญลักษณ์ประมาณว่า นางเอกแบบประมาณว่ากำลังกังวลเนี่ยว่ามีคนแบบรู้เรื่องราวของกำไลข้อมือที่แบบนางสามารถกระโดดข้ามมิติได้แล้วอะไรประมาณนี้ แล้วนางก็แบบ มีดวงมีการ์ดดูดวงเป็นไพ่ทาโร่ในความหมายของ The Tower คือ หอคอยอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ ซึ่ง แม่มดก็ทำนายว่าอาจจะเกิดเคราะห์ร้าย ซึ่งประโยคมันก็พูดอยู่
トラブルが起きようとして。
เนี่ย เธออาจจะเกิดเคราะห์ร้าย แล้วมันก็ตัดภาพมาประมาณนี้ ปุ๊บ เป็นช็อตรถชน WANNABE ว่านางเอกอ่ะโดนรถชนและข้ามโลกไปอิเซไคตามที่แบบพวก Anime แนวต่างโลกชอบใช้กันน่ะ แบบว่าชนปุ๊บแล้วแบบอุ้ยจู่ๆก็มาโผล่ต่างโลก แล้วก็มีเทคขึ้นมาว่า นี่คือโลกใบใหม่ที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คือโลกที่แตกต่างออกไปจากโลกใบเดิม นี่คือโลกที่แบบว่ามีสิ่งต่างๆ มากมายที่ฉันไม่รู้เต็มไปหมด อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็ต้องเล่นกิมมิคประมาณนี้แล้วก็จะมีตัวละครอะไรไม่รู้มาบอกว่า
ミオの
ขอยินดีต้อนรับสู่โลกต่างมิติอะไรประมาณเนี้ยที่เป็นโลกแบบโลกคู่ขนานโลก จักรวาลอะไรของมันที่มันจะใส่เข้ามา นั่นแหละ ของคิมิโนนาวะก็จะเป็นในเรื่องราวของ คาทาวาเระโดคิใช่ป่ะยามพบค่ำที่เราได้พบเจอกันอะไรประมาณนี้มันก็จะมีความหมายอะไรประมาณนั้นอยู่เดี๋ยวไอ้เรื่องเนี้ยมันก็จะต้องเอาไอ้ความหมายของไอ้จักรวาลมิติอะไรต่างๆเนี่ยมาใส่แน่นอนผมเชื่ออย่างนั้น เนี่ยแล้วมันก็จะมีเรื่องราวของความกิมมิคดราม่าของตัวละครเอกที่แบบว่าอาจจะ อยู่ในต่างโลกแล้วแบบว่าไม่สามารถกลับไปยังโลกใบเดิมได้พยายามหาวิธีทางพยายามตามหาคนพยายามตามหาบางสิ่งพยายามกระโดดข้ามมิติ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมว่าแม่งจะเป็น plot hole และเป็นเรื่องราวที่โคตรบ้าบอคอแตกแล้วแบบมันไม่สมเหตุสมผลกับเรื่องแน่ๆ เพราะดูจากเรื่องอะ ไอ้ตรงเนี้ยนางเอกกระโดดข้ามมิติมาหลังจากที่มันวิ่งออกมาใช่ป่ะ มันพยายามจะกลับมายังโลกใบเดิมซึ่งผมเชื่อว่าไอ้โลกใบเนี้ยเป็นโลกที่นางเอกอะแม่งได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างเข้าแล้วแม่งก็จะมีตัวแบบ wannabe แบบเป็นตัวแบบกาลเวลามีเรื่องราวของคุณย่าตัว support ปลอบใจที่ไม่มีใครแคร์ แล้วก็มีเทคขึ้นแบบประมาณว่าฉันอยากจะพบเจออีกครั้งการกระโดดข้ามมิติอะไรสักอย่างที่ทำให้เราสองคนได้พาพบกันอะไรสักอย่างเป็นเรื่องราวของโชคชะตาของกำไลโง่ๆที่แบบไม่มีใครแคร์กับเรื่องแน่ๆ และก็จบด้วยคำว่า คิมิโนะ WANNABE หรือว่า Kimi wa kanata เรื่องราวของความรักของคนสองคนที่กระโดดข้ามกาลเวลาเพื่อพบเจอกัน นี่แม่ง Yourname WANNABE ชัดๆนี่มันคิมิโนนาวะ wannabe สุดๆ นั่นแหละก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ตัวของ Kimi wa kanata คือ Yourname WANNABE แน่ๆถ้าเกิดว่าใครเคยดูเรื่องราวของคิมิโนนาวะเนี่ยคุณจะรู้ได้เลยว่า ไอ้สิ่งที่PV ของ Kimi wa kanata เนี่ยพยายามจะเสนอออกมาหรือนำเสนอออกมาเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันกับตัวของคิมิโนนาวะเป็นอย่างมาก และผมเชื่อว่าเรื่องเนี่ย มันอาจจะโดนเปรียบเทียบกับ Your Name หรือว่าคิมิโนนาวะมากแน่ๆในตอนที่แบบว่ามันได้ออกฉาย แต่ว่าผมก็เชื่อนะว่าเรื่องนี้อาจจะสร้างความแตกต่างจากตัวของ คิมิโนนาวะได้ส่วนหนึ่งเพราะในเรื่องราวของคิมิโนนาวะอาจจะเป็นเรื่องราวของความรักของคนสองคนแต่อันนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของการพยายาม กลับมาตามหารัก ที่แบบว่าตัวเองได้พบเจอจากอีกช่วงเวลาจากอีกมิติหนึ่งอะไรเงี้ย ถามว่าเนื้อเรื่องมีความแปลกใหม่ไหมมันก็มีความแปลกใหม่น่าสนใจพอสมควร ตัวละครก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าออกแบบดีไซน์ character ได้แบบว่าค่อนข้างมีความน่ารักมีความ แปลกใหม่ดีนะถึงแม้ว่ามันอาจจะดูแบบลายเส้นคล้ายๆแอบคล้าย Love Live School Idol อะไรพวกนี้แต่ก็ยังพอดูได้ ผมเชื่อว่าไอ้เรื่องเนี้ยผมก็ยังพอตั้งความหวังได้นิดนึงแต่ถ้าให้พูดถึงเรื่องราวของเนื้อเรื่องผมคิดว่ามันค่อนข้างมีความทับซ้อนกับตัวของคิมิโนนาวะพอสมควรก็เลยอาจจะทำให้ตัวของ Kimi wa kanata เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่แบบว่าหลายคนเนี่ย อาจจะยกและเอามาเปรียบเทียบกับ Your Name หรือ Tenki no Ko ได้มากที่สุดในซีซั่น แน่นอนและอาจจะเป็นแบบ The Movie ที่แบบว่าหลายคนอาจจะไม่มีใครแคร์ก็ได้อะนะก็แอบแอบกลัวๆอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็นั่นแหละ ฮะก็คือการวิเคราะห์ PV ทั้งหมดของ Kimi wa kanata ก็แล้วกันนะกับคนอยู่นอกเหนือตามที่ Google Translate ได้แปลไปหรือที่ผมแปลตรงๆก็คือคนกระโดดข้ามกาลเวลาหรือว่าฉันและเธอกับกาลเวลาที่เราให้เราได้มาพบกันอะไรสักอย่าง คิมิวะโนะคานาตะ คิมิวะโนะคานาตะ ก็ตามนั้นแล้วกันนะฮะ โอเคก็จบกันไปแล้วกับการ วิเคราะห์ PV ของ Kimi wa kanata นะไม่ใช่คิมิโนะคานาตะ <laughs> ผมแค่ล้อเลียนมีมเฉยๆว่าแบบเอ้ยมันคือแบบคิมิโนะนาวะ WANNABE ก็เลยแบบเติมไปคิมิโนะคานาตะไม่ใช่ Kimi wa kanata นะ <laughs> ประมาณนั้นโอเค ก็เป็น moment สั้นๆเล็กๆแล้วกันเนาะเป็นคลิปสั้นๆให้แบบว่าทุกคนได้มาร่วมกันวิเคราะห์ดูนะว่าเนี่ยตัวของ PV ของ Kimi wa kanata เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่ามีความคล้ายคลึงกับ Yourname และอาจจะถูกเปรียบเทียบได้เยอะพอสมควรแต่เรื่องราวก็ยังพอมีความน่าสนใจและน่าติดตามอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูตอนที่ Anime โรงออกฉายนะฮะก็ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันคลิปหน้าอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะฮะกับทางช่อง Amasura นะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะไว้เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปวิเคราะห์ PV ในเรื่องหน้าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเหมือนกันนะก็ไปติดตามแล้วกันนะสำหรับวันนี้ผม Amasura ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย